สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาก ๆ มาคุยกัน เป็นแนวคิดเรื่อง Personal Branding ที่เอิ่มอาจจะกลับหัวกลับหางจากที่เราเคยได้ยินมาเลยนะคะ มาจากบทความของ Money Atlas ค่ะ ชื่อว่า Personal Branding สร้างแบรนด์กลับหัวพีระมิด
ครับ คือปกติเราจะนึกถึงการสร้างแบรนด์ว่าต้องเด่น ต้องขึ้นไปอยู่บนยอดพีระมิดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่นี่เขาบอกว่าถ้าอยากมีอิทธิพลจริงๆอ่ะ
อืม
ต้องพลิกมันลงมาเลย
พลิก พลิกลงมายังไงนะคะ
คือเอาตัวเองไปอยู่ข้างล่างสุดที่ฐาน แล้วสร้างแรงสั่นสะเทือนจากจุดนั้นขึ้นไป
โห ฟังดูท้าทายความคิดเดิมๆมาก
ใช่ครับ หัวใจหลักเหมือนที่บทความบอกคือการสั่งการความหมาย ให้ระบบรู้ว่าเราคือใครสำคัญยังไง ไม่ใช่แค่พยายามขึ้นเวทีโชว์ แต่เหมือนเอ่อพยายามเปลี่ยนพื้นเวทีไปเลยอะ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกแนวคิดนี้กันว่าทำไมการอยู่ข้างล่างถึงสำคัญ และเราจะเอาไปปรับใช้อะไรได้บ้างนะคะ
ได้เลยครับ
โอเคค่ะ เริ่มที่ประเด็นแรกเลยที่ Money Atlas บอกว่า เริ่มจากคำถามที่ไม่มีใครกล้าถาม ไม่ใช่จุดเด่นที่อยากโชว์
ครับ
ส่วนใหญ่เราจะคิดว่า เออ ฉันเก่งอะไรอยากโชว์อะไรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่แนวคิดนี้ให้เริ่มว่า เอ๊ะ ในวงการนี้ในระบบนี้เนี่ย มันมีคำถามอะไรสำคัญสำคัญ ที่ยังไม่มีใครกล้าถาม หรือยังไม่มีใครตอบจริง ๆ จัง ๆ บ้าง
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ คือมันเปลี่ยนวิธีคิดไปเลยนะ แทนที่เราจะพยายามบอกว่า ฉันเก่งเรื่อง A เหมือนคนอื่นๆ เรากลับไปหาว่า เอ๊ะ แล้วคำถามสำคัญเกี่ยวกับ A หรือ B หรือ C ที่ยังไม่มีใครแตะคืออะไร
แล้วพอเราไปแตะคำถามนั้น
คนก็จะไม่ได้จำแค่ว่าเราเก่ง แต่จะจำว่า อ๋อ คนนี้คือคนที่กล้าตั้งคำถามนี้ หรือคนที่พยายามหาคำตอบในมุมที่ไม่มีใครมอง มันเหมือนเราไปสร้างเอ่อจุดยืนในพื้นที่ที่ยังว่างอยู่ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ไม่ต้องไปแข่งในที่คนเยอะๆ แต่หาที่ของเราเองด้วยคำถาม ซึ่งมันก็น่าจะเชื่อมกับประเด็นต่อมานะคะที่ว่า อย่าทำให้คนจดจำคุณ จงทำให้ระบบจดจำคุณ อันนี้ฟังดูยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีก ให้ทำให้ระบบจำเราได้นี่มันยังไงเหรอคะ
อืม ลองนึกภาพโครงสร้างหรือกลไกที่ขับเคลื่อนวงการนั้นๆ ดูครับ ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายความสัมพันธ์ กฎเกณฑ์ หรือแม้แต่อัลกอริทึม การทำให้ระบบจำเราได้ คือการที่เราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของกลไกนั้นๆนะครับ
เข้าไปเป็นส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ จนกระทั่งว่าถ้าไม่มีเราเนี่ย ระบบมันอาจจะติดขัด หรือเกมมันเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม คือความสำคัญของเรามันไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งบนยอดสุด แต่อยู่ที่ เอ่อความจำเป็นต่อโครงสร้างนั้น
เหมือนเป็นฟันเฟืองชิ้นสำคัญ ที่ถึงจะไม่ได้เด่นสุด แต่ถ้าหายไป เครื่องจักรก็อาจจะรวน
ๆ ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลย
โห ตรงนี้เริ่มน่าสนใจมาก ๆ ค่ะ แล้วเรื่องสร้างสนามรับรู้ไม่ใช่แค่สร้างภาพจำล่ะคะ อันนี้ต่างจาก Image ที่เราคุ้นเคยยังไง
คือภาพจำเนี่ยมันคือสิ่งที่คนเห็นเมื่อมองมาเราโดยตรงใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่สนามรับรู้หรือ perception field เนี่ยมันเหมือนเออบรรยากาศหรืออิทธิพลทางความคิดที่เราแผ่ออกไป แม้ว่าตัวเราจะไม่ได้อยู่ตรงนั้น คนก็ยังรู้สึกถึงแนวคิดเราได้
หมายถึงยังไงคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
เช่น คนเริ่มเอาคำศัพท์ที่เราใช้ไปพูดต่อ หรือคู่แข่งเริ่มต้องปรับกลยุทธ์เพราะแนวทางที่เราสร้างขึ้นมา หรือเกิดการถกเถียงในประเด็นที่เราจุดประกายขึ้นมา มันเป็น branding ที่เอ่อไม่ต้องพูดออกมา แต่มันคือแรงสั่นสะเทือนที่เราสร้างในระบบอะครับ สัมผัสได้แต่บางทีก็มองไม่เห็นชัด
อ๋อ เหมือนเราสร้างคลื่นบางอย่างออกไปที่คนอื่นในระบบรู้สึกได้แม้ไม่เห็นตัวเรา ซึ่งก็น่าจะโยงไปถึงประเด็นสุดท้ายพอดีเลยนะคะ เปลี่ยนแบรนด์จากฉันคืออะไร เป็นฉันกำลังสั่นสะเทือนอะไรอยู่
ๆ ใช่ครับ ตรงประเด็นเลย คือแทนที่จะถามแค่ว่าเราคืออะไร เราเก่งอะไร แนวคิดนี้ชวนให้ถามว่า การมีอยู่ของเราเนี่ยกำลังเข้าไปเขย่าหรือสร้างความเปลี่ยนแปลงในระบบไหนอยู่
อืม
แบรนด์ที่ทรงพลังจริง ๆ ตามแนวคิดนี้ อาจจะไม่ใช่แบรนด์ที่เสียงดังที่สุดนะครับ แต่คือแบรนด์ที่ทำให้เอ่อทำให้สิ่งที่เป็นอยู่เดิมๆเนี่ยมันอยู่เฉยๆไม่ได้อีกต่อไป
ทำให้ status quo มันสั่นคลอน
ครับ ไปกระตุ้นให้เกิดการเคลื่อนไหว หรือเกิดการตั้งคำถามกับสิ่งที่เป็นอยู่
ฟังดูทั้งหมดแล้วเหมือนเป็นการเปลี่ยนโฟกัสจากการสร้างตัวตนให้คนเห็น ไปสู่การสร้างผลกระทบที่ระบบรู้สึกได้
ถูกต้องครับ
สรุปง่ายๆก็คือ Personal Branding แบบกลับหัวพีระมิดนี่ คือการเจาะลงไปที่ฐานรากของระบบ มองหาจุดที่มันอาจจะไม่มั่นคงหรือมีช่องว่าง แล้วใช้แนวคิดของเราเข้าไปสร้างแรงสั่นสะเทือนจากตรงนั้น เพื่อเปลี่ยนมัน
ใช่ครับ เป้าหมายสุดท้ายอาจจะไม่ใช่ว่าทุกคนต้องจำชื่อเราได้เป๊ะๆแต่คือการที่ระบบนั้นๆ ไม่สามารถจะเพิกเฉย หรือลืมผลกระทบที่เราสร้างขึ้นได้ เพราะเราได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของเอ่อการเปลี่ยนแปลงหรือโครงสร้างสำคัญนั้นไปแล้ว ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
เป็นพลังเงียบๆ แต่เปลี่ยนเกมได้จากข้างล่างจริง ๆ นะคะ ไม่ต้องอยู่บนยอดเสมอไป
ครับผม ก่อนจะจบกันไป ผมอยากชวนคิดต่อนิดนึงครับ
ค่ะ
คือแนวคิดพีระมิดกลับหัวเนี่ยที่เน้นสร้างแรงสั่นสะเทือนจากฐานราก แทนที่จะพยายามเด่นอยู่บนยอด ถ้าเรามองให้กว้างกว่าแค่เรื่องแบรนด์ส่วนบุคคลล่ะครับ เราจะเอาหลักการนี้ไปประยุกต์ใช้เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงในบริบทอื่น อย่างในทีม ในองค์กร หรือแม้แต่ในสังคมได้ยังไงบ้าง
โห เป็นคำถามที่น่าขบคิดมากเลยค่ะ ทิ้งท้ายไว้ได้น่าสนใจจริง ๆ